ฮัลโหล
นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เลโอเคได้ยินละ
โอเคได้ยินแล้วพี่ไหม
ได้ยินละได้ยินละ โอเคนะตึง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 
เฮ้ยนี่ไงมาละเป็นไงแป๊บ
นี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
ผมบอกเลยพี่ของแค่นี้ก็ไม่พอผมพูดเลย
ได้ สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะคะกับแป้งหมอ Channel เองค่ะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.19 กันแน่เลยนะคะผมวันนี้นะคะเรามาเล่นกับ สุดพิเศษนั่นเองนะคะคนนี้คือเป็นคนตัดต่อประจำช่องเรานั่นเองนะคะทุกคนเอ้ยชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับชื่อกล้องฟิกเซอร์ครับผม
นะคะใครอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแป้งมีคนตัดต่อแล้วนะคะเพราะว่าขี้เกียจตัดนะคะผม <laughs> แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยเข้ามาคืออะไรครับเนี่ย
วันนี้คือเห็นว่าพี่แป้งยังไม่เคยเล่นของ 1.19 ใช่ปะที่มันอัปเดตไอ้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พวกป่าพวกอะไรพวกนี้แต่ว่าที่สำคัญของตัวนี้ก็คือ
ใช่ใช่
ไอ้ตัวเมืองใต้ดินหรือว่า Ancient City นั่นเองซึ่ง
ใช่ใช่
ตัวทีเด็ดของประจำซีซั่นนี้ก็คือตัวของ Warden นั่นเองพี่เคยเจอ Warden หรือยัง
วัดอะไรนะ
Warden
วัดเด่นคืออะไรอ่ะ
มันเป็น monster ที่เขา ว่าไอ้นิยามว่ามันคือรองบอสนะแต่ว่าจากที่เจอมันมาแต่ละคนก็คือมันยิ่งกว่า Ender Dragon อีกอะพี่กับ Wither ด้วย
ลองบอลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ป้าพี่ว่าปิดคลิปดีกว่า
ใจเย็นๆก่อน
อ๋อโอเค
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
คือวันนี้คิดว่ามันคือมินิเกมเอาตัวรอดแล้วกันคือ
เปิดประตูไปเลยอย่างงี้ใช่ปะ
เ
เดี๋ยวโอเคยัง
ในของในกล่องเนี่ยพี่จำก็จะได้พวกชุดเกราะดาบโทเทมหรือ้ว่าพวกชิลอะไรพวกนี้
โอ
นะครับผมซึ่ง ผมกับพี่ต้องแข่งกันแบบเอาตัวรอดใน Ancient City นี้ให้นานที่สุด
เฮ้ย
นั่นแหละ
สุดยอดบอกเลยพี่จะอุดดินหลบตรงนั้นแหละทั้งเกม
โอ้ไม่ได้ดีไม่ได้ดีฟาวนะฟาวนะ
<laughs>
เอางี้ไหมถ้าพี่ตายก่อนพี่เพิ่มเงินเดือนผม2 เท่า
เดี๋ยวนะพี่ออกเกมตรงไหนนะเดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวมา
ไอ้พี่
พี่ยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้ พี่ยอมรับสิ่งนี้
พี่ต้องเข้าใจ ช่วงนี้ไม่ขัดสนพี่
พี่ยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้โอ้ยตกโลก
ถือว่ามาชิวๆ
โอเคชิวๆอ่ะชิวๆชิวๆอ่ะ
หรือเปล่า เออ
หยิบเลยนะพี่ต้องกล่องไหน
กล่องแรกเลยไอ้นี่เป็นขนแกะสีฟ้า
โอเค โอเค
ของสีฟ้า
ได้เฮ้ยมี หิมะด้วย
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่ามันต้องทำอะไรมันทำอะไรได้บ้างพี่เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวก็รู้แล้วอะไรบ้าง
ก่อนไปเอา spy card ไปด้วยพี่ของใหม่
ได้
นะฮะ
ทำไมเข้าที่
เดี๋ยวทำไมมันเข้ากูด้วย
เอ้ยได้ละได้ละได้ละเมื่อกี้อยู่ใกล้อะเมื่อกี้อยู่ใกล้
เอ้า โอเค อ๋อ
โอเค
โอเคพี่พร้อมยัง
เอาละ
โอเค งั้น let's go
วู
ไป้
ไหนอะไรครับเนี่ย
นี่แหละพี่
อืม
อุ้ยเหี้ย
รอดละ <laughs> โอ้ทุกนี่มันกว้างใหญ่จังเลยอ๋อโอเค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 
พี่อย่าเดินมั่วซั่วนะพี่อย่าเดินมั่วซั่ว
<laughs> ก็จะเรื่อย
จะบอกก่อนว่าในกางเอใน enchant ของกางเกงมีตัว enchant ตัวใหม่นะก็คือตัวเอ Swift นี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถกดย่องแล้วว่ามันจะเดินได้เร็วกว่าเดิมพี่
อ๋อเร็วขึ้นเอ้ยสุดยอด
เห็นตรงนั้นไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าพี่อย่า
มันคือบล็อกอะไรอ่ะ
มันคือไอ้ Sculk Catalyst กับ Sculk Seeker ครับตัวที่มันเป็นแง่งๆนั่นคือ Sculk Seeker มันมีหน้าที่ที่จะ
อ๋อ
spawn ตัว Warden ขึ้นมาอยากลองไหมพี่
ไหนเป็นไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเสียงโคตรสยอง อีเฮ้ยทำไมมืดเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมืดอ่ะทำไมมืดอ่ะเดี๋ยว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 ก็เดี๋ยว
ไปละ
กินแอปเปิลรอเลยเปิดโทเทมรอด้วยเอาไงอ่ะ
อย่าไปกลัวพี่ผมเคยเจอโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยากไปเอาของข้างในไหม
เฮ้ยพี่หวานนะ <laughs> ลองไปดูสิเฮ้ยเสียงอะไร
โอ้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 
มันตามเรามาเหรอ ไปเลย
โอ้
ไปเลย
ไปแล้ว
แย่แล้วแย่แล้วไม่ไม่ไม่ใช่ฉัน
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องไม่ใช่
ไปแล้ว มาพี่มาไหม
หลุดของในกล่องก่อน
โอ้
ลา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 
ยังจะรูท เอ๊ะทำไมมันไม่สปอนวะ
เฮ้ย พี่หลบทันไง
ดวงดีไปเป้า ทำไมต้องกระซิบด้วยวะ
<laughs> กลัวกลัวกลัวมันได้ยิน
พี่ พี่กลัวอะไรขนาดนั้นวะ
กลัวมันได้ยิน
ไหนดูดิมี
ชิวจังเลย
ของไหม
โอ้ยเดินทั้งแมปยังได้เลยขนาดนี้ครับน้องๆ เฮ้ย
พี่แป้ง อะไรเป็นไรพี่
ทำไมจอมืดทำไมจอมืดเดี๋ยว
อูลี โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
มันเกิดแล้วพี่มันเกิดแล้ว
เฮ้ย
กูตายกูตายไว้กี้กูตาย
วิ่ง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 
พี่แป้งรอผมด้วยพี่ โอ้ย โอเค โอเค ผมว่าเราต้องเก็บของเก็บไอ้นี่บล็อกเยอะๆไว้พี่
เออตัวมันเป็นยังไงอะ
พี่อยากดูพี่อยากเห็นปะล่ะ
<laughs> ทำไมหรอทำไมหรอคือถ้าเราเดินนำมันจะได้ยินเสียงเราด้วยเหรอ
ที่ไหนวะ ต้องกดย่องครับพี่เพราะว่าตัวนี้มันจะจับเสียงได้เก่งมากเลย
อ๋อ
อย่างเสียงกินเสียงโยน item เสียงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันมีบล็อกพวกนี้ไงมันมีบล็อกขนแกะอยู่มันช่วยซับเสียงได้
อ่า
อ๋อโอ้มุดไปแล้วเหรอ เว้ยมุดไปแล้วมุดว้า
ว้าย
กูไม่รู้แล้ว
มืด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 ไปด้วย
ไม่รู้ พี่จะตามมาทำไม
ขึ้นแม่งเลยละกัน ขึ้นเลยขึ้นอย่างเร็วเลยเนี่ยเรื่องขึ้นเนี่ยบอกเลย
โอ้ไม่ลงไม่รอกันเลย
อุ้ยอยู่นู่นไง
ไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าเรา
ไม่ได้หยิบธนูมา
อ้าว
ไม่ได้หยิบธนูมาโอ้
เฮ้ยยิงได้ เจ็บมาดิเจ็บมาดิเจ็บมาดิโฮโฮเฮ้ยมันโมโหแล้วโมโหแล้ว
ชิป ไม่รู้ละไม่รู้ละโชคดีพี่
แฮ่ เว้ย เย่แล้ว ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว้ายโทเทมช่วยชีวิต
ผมช่วยพี่ผมช่วยพี่ผมช่วยพี่อยู่ผมช่วยพี่อยู่
โทเทมช่วยชีวิต
มันตามพี่ไม่เลิกเลย
วิ่งรอบแมปทีเนี้ยวิ่งเลยวิ่งเลยเอ้ยมืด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 ไม่มืด
ไม่รู้
เข้ามุมเข้ามุมก็ได้
พยายามวางบล็อกไอ้ขนแกะเข้าไว้พี่เพราะว่ามันจะไม่เห็นเราเว้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่เห็นเรามันจะไม่ได้ยินเสียงเรา
มันอยู่นู่นนู่นนู่นเลยนู่น
เอ้ยกู เห็นพี่แป้งไกลๆไอ้
มัน อะไรใกล้ๆเหมือนกัน
มันอยู่ไหนวะ
มันพังของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันหรือมันเห็นใครสักคนหรือเปล่า
มันพังของได้ด้วยเหรอ
มันแบบเป็นอย่างเงี้ยหายไปแล้ว เฮ้ยนู่นแล้วโอ้ยนั่นไงโมโหแล้วโมโหแล้ว
เอ้ยโดนละ โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว
ยิงจากระยะไกล
ขุดไปข้างบนแล้วจ้าไปข้างบนแล้วจ้าไปทางนู้นนี่เดี๋ยวรอให้ไปทางนู้นทางนู้น ได้ยินไหมนะ
สู้ๆนะ
อะไรวะ รอ
สวยสวยสวยตอนนี้พี่กำลังวิ่งหนีอยู่ ที่วิ่งสุดกำลังพี่ไม่เห็นอะไรเลย
มาหาหน่อยดีมาหาหน่อย
พี่ ได้พี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหาจริงๆกำลังวิ่งมาอยู่
มันไม่เห็นผมไม่เห็นผมหรอกไม่เห็นผมหรอก มันหูหนวกจะตาย
อ้าวแล้วถ้ามันอย่างนี้ที่พี่ยิงธนูไปมันก็รู้แล้วว่ามาจากไหนอะ
ใช่
โอ้ my god เกินไปหรือเปล่า
ไม่แต่มันรู้ไงว่าธนูมันปักอยู่ตรงไหนไง
อ๋อ
พี่แป้งอยู่นะ
พี่แอบอยู่แอบสุดชีวิตตอนนี้ <laughs> ทนไว้ก่อนนะพี่กำลัง สู้ชีวิตเหมือนกัน
ทนไม่ทนไม่รู้ตอนนี้หาตัวไม่เจอ Where the fuck are you อยู่ไหน
มันหรือพี่
ทั้งคู่
<laughs> อันนี้มันคือเมืองใต้ดินเลยเหรอ แบบมัน
ใช่ครับ
คือไม่มีทั้งบนทั้งล่าง
ทางมีแค่ข้างล่างครับ
อ๋อ อ๋อ my god
จะปาตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็มันสปอนขึ้นอีกตัวอีก โผล่มาแล้วลูกโผล่มา เออ พังไปละอันหนึ่ง บนประตู พี่แป้งโคตรไม่มีคอนเทนต์เลยมาหาแล้วมา
นี่ อยากรู้ไหมว่าพี่อยู่ไหน
อยู่ไหน
ลองทีพีมาสิ
จะทีทำไมไม่ ถ้าพี่ผมพาเพื่อนไปด้วยนะ
หนานี้
ผมพาเพื่อนไปด้วยนะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ไหน
เอ้ยผมเจอตัวแล้วตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่เอง
ชิวจุง
เนี่ยเจอว่าได้นี่ไงยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่พี่เห็นมันเรืองแสงไหม
ใช่ใช่พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
บอกตรงนั้นแล้วกูอยู่ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> สู้เขานะแล้วนายจะรู้อีกแล้วว่าฉันอยู่ไหน <laughs> ไม่ นายรู้ไหมว่าฉันอยู่ไหนฉันอยู่ข้างบนสุดของฉันอยู่ข้างบนบนเลยอ่ะกำลังทำบ้านเอสกิโมอยู่
โอ้โห โคตรแย่ โคตรแย่
มันมาหาพี่
มันไม่มาโอ้ยเหี้ย มาอีกตัวอีกเลย
โอ้ยโอ้ย
มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
ข้างหูข้างหูเลยมาเลยมาเลยมาเดมาเด มาเดมาเดโหกากกากกากเอื้อ
เรียบร้อย
ยิงไม่โดน โดนละ เจ้าคนดีดิ
น้องไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยมันมาอีกแล้ว
ว้าย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันตามข้าพเจ้ามา
มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันไม่เห็นหรอก
อย่าบอกนะมาอีกตัวนะ
ไม่เห็นหรอก ชิด
จะบอกนะว่ามาอีกตัวนะ
ชิดอย่างนี้เลยเหรออุ้ย
มึงก็มืดโอเค
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็น
หลีกสักตัวปะ
อะไรนะ
ว้าย แล้วมึงก็เกิดด้วยโอ้โหขอบคุณมากพระ
สู้ๆนะยิงยิง ยิง ฮ่าฮ่าขึ้นไม่ได้เดขึ้นไม่ได้เด
เอ้ยผมช่วยพี่ผมช่วยอีกแรง
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
มันสามารถเกี่ยววะได้เนี่ยมันขึ้นมาข้างบนได้ปะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอันนี้ผมสงสัยพี่เกี่ยวได้ปะ
ให้เห็นออร่าเห็นออร่า
โอ้แต่มืดแบบมืดโอ้ไม่ได้ตัวหนักเกิน โอ้ยได้
เฮ้ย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  เฮ้ยตายเลย
ไม่ตายเหรอ
ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเอาอ่ะบอกแล้วทฤษฎีดึง
ฮ่า โอ้ย อย่างฮะอยากแบบเล่นระยะประชิดป่ะ
เอาไงเหรอ ไป
ไปไป ก็ไป ลงไป เฮ้ยมันได้ยินพวกเรามันได้ยินพวกเรา
อุ้ย อย่าหาทำ หยุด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  หยุดหยุดหยุด อย่าพี่ เห็นนะทำอะไรนะ
มันออร่าขึ้นด้วยว่ะอยู่นี่เหรอ
มันที่ไหนวะ อ๋อ
อ้าว ทำไมมันตกก็ตายเลยวะมาขอลองอีกรอบที่สอง มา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 
ผมมาช่วยพี่แล้ว
อ้า นี่
มานี่มานี่ปล่อยพังใช่ไหมมา
ชักจะไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวมีใครคนหนึ่งครีเอทีฟว้าย มันยังยีส่วนตัว
ไป ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
ลอยไปเลย
ฮ่าเจ็บมาดิเจ็บมาดิเจ็บมาดินี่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  TNT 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 TNT
ไม่ตายบอกเลยไม่ตาย
อึดจังอะ
วาย เรียบร้อย
เออโอ้โห นะคะทุกคนนะที่เราฆ่าวาเดนได้แล้วนะตอนนี้ก็เป็นภารกิจสำเร็จนะคะแป้งบอยชนะนะคะทุกคน
ควรภูมิใจว่า
<laughs> แต่เราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผมสวัสดีครับ
บายบ๊ายบาย
นี่
เราก็คือเราปิดกันอย่างนี้เลย
ใช่ ปิดกันอย่างนี้เลย
โอ้ตายอ่ะ